สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่า เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Let's go go เล่มที่ สิบเอ็ด บทที่ สอง พวกพ้องใหม่ พาร์ทที่ สอง แคปซูลเพาะเลี้ยงอสูร ความเดิมตอนที่แล้ว จอมมารลิมูรุกำลังจะพาจอมมารดีโน่ไปหาลามิลิสที่ในเขาวงกต พอบินตรงไปยังใต้ดินชั้นที่หนึ่งร้อยก็ทะลุผ่านห้องที่เวลโดล่าพิทักษ์อยู่ออกไป มีห้องใหญ่ที่เอาไว้รอผู้ท้าทาย แล้วถัดไปก็เป็นห้องส่วนตัวของเวลโดล่าสองห้อง แต่ไม่มีกลิ่นอายของเวลโดล่าที่ไหนเลย ไปไหนของเขานะ เอาเถอะ คงจะเดินเล่นอีกนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมที่นี่ถึงมีแก่นเวทเข้มข้นขนาดนี้ อ๋อ ที่นี่คือห้องของเวลโดล่าน่ะ ห้ามเข้าไปล่ะ ลายนั้นน่ะ เอาแต่ใจ ขืนไปแตะต้องของตามอำเภอใจจะโดนโกรธเอา ฮะ เวลโดล่าอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ ข้าสงสัยมาตั้งแต่ตอนวันพัวกิวแล้ว เกี่ยวข้องยังไงกับเจ้ากันแน่เนี่ย เพื่อนกันน่ะ เพื่อนกัน ก็คิดอยู่นะว่าคงไม่ใช่แค่รู้จักกัน แต่เพื่อนนี่ เอาเถอะ เอาตามนั้นก็แล้วกัน ดีโน่ทำตาปรือ แต่คำตอบของผมคงจะผิดคาดละมั้ง ถึงได้เบิกตาขึ้นมาเล็กน้อย งั้นเหรอ เป็นเพราะมาซ่อนอยู่ในเขาวงกตของลามิลิส จู่ๆปฏิกิริยาของเวลโดล่าถึงหายไปสินะ อ๋อ ไม่ใช่หรอก ที่ปฏิกิริยาหายไป ก็เพราะเวลโดล่าควบคุมแก่นเวทขึ้นมาได้แล้วน่ะ ก่อนหน้านี้หมอนั่นน่ะ เอาแต่แผ่ออร่าสุ่มสี่สุ่มห้า แก่นเวทมันก็เลยรั่วไหลออกมาด้วย แต่ตอนนี้ตั้งใจจะเรียกคนมาเยอะๆ สภาพแบบนั้นมันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ ดังนั้นหมอนั่นก็เลยฝึกฝนเพื่อที่จะควบคุมออร่าให้ได้ไง ฮะ เวลโดล่า จอมเอาแต่ใจที่เล่ร่อนไปมา และเคยเป็นผู้ที่ปกครองป่าจูล่านั่นน่ะนะ จะว่าไป นี่สะกดออร่าเอาไว้ได้สมบูรณ์แบบจนข้ายังสัมผัสไม่ได้เลยนะเนี่ย เวลโดล่าคนนั้นเนี่ยนะ ดีโน่โวยใส่ผมเหมือนจะบอกว่าอย่าพูดพล่อยๆแบบนั้นสิ แต่ถึงจะพูดแบบนั้นมันก็เรื่องจริงนี่นา เอ๊ะ ก็ยอมทำตามง่ายๆนะ ไม่อย่างนั้นประชากรส่วนใหญ่ในเมืองก็จะพากันแย่นะสิ เออ ก็ถึงได้บอกไง เวลโดล่าคนนั้นที่ยึดติดกับปริมาณแก่นเวทนั่นน่ะนะ ก่อนจะถูกผู้กล้าผนึกไว้ ก็เอาแต่ปล่อยออร่าออกมาตลอด เป็นถึงจอมอาละวาดที่เรียกกันว่าเป็นมหันตภัยบินได้เลยนะ ถึงจะพูดจาโหดร้าย แต่มันก็จริงแหละนะ ไหนจะเรื่องของลูมินัสอีก ดูเหมือนว่าหมอนั่นจะไม่เคยทำเรื่องดีๆเลยจริงๆแฮะ เอาน่า หมอนั่นเองก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยแล้วละมั้ง ตอนนี้ถ้าฉันขอร้องก็ยอมรับฟังอยู่นะ ไม่ได้เอาแต่ใจขนาดนั้นหรอกมั้ง เมื่อกี้เพิ่งจะบ่นอยู่ว่าเอาแต่ใจไม่ใช่เหรอ อ้าว ใช่เหรอ คำตอบ พูด อย่าอย่างนั้นหรอกหรือ หมายถึงต่อให้เอาแต่ใจก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นไง ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เรื่องการควบคุมออร่า กรณีแบบนี้รีบเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า ผมเลยเล่าเรื่องตอนที่เวลโดล่าได้รับการปลดปล่อยแล้วให้ดีโน่ฟังแทน เรื่องออร่านี้พอยุไปว่าแบบนั้นมันดูเท่กว่านะ ก็ตั้งหน้าตั้งตายอมแหละ ถึงจะลำบากฉันที่ต้องอยู่ด้วยก็เถอะ ถึงจะเหนื่อยยากแต่ก็คุ้มค่า ถ้าเวลโดล่ายังเป็นแบบเมื่อก่อน ก็ออกไปต่อหน้าคนไม่ได้ จะว่าช่วยไม่ได้ก็ได้ ไม่รู้ว่าประทับใจผมหรืออย่างไร สายตาที่ดีโน่มองผมถึงได้ดูเปลี่ยนไป งงั้นเหรอ สมแล้วล่ะนะริมูรุ เจ้านี่สมกับที่ข้าจับตามองจริงๆ ไม่ไม่ กรณีของนาย น่าจะเห็นฉันเป็นข้าวฟรีมากกว่ามั้ง ถึงจะทำชมว่าเท่ แต่ผมไม่หลงกลหรอกนะ แต่ว่าทำให้เวลโดล่าคนนั้นเชื่องได้นี่ ก็เจ๋งจริงๆนะ ดีโน่ประทับใจไม่หยุด แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเอาแต่ใจ มิลิมหนักกว่าอีกนะ ทว่ามิลิมคนนั้นก็ยังโงหัวต่อหน้าเฟรไม่ขึ้น ไม่ว่าใครก็มีคนที่แพ้ทางกันอยู่ทั้งนั้นแหละ ที่เอาแต่ใจไม่ได้มีแค่เวลโดล่าสักหน่อย อย่างมิลิมก็ จากนั้นผมก็เล่าความบ้าบอตั้งแต่ได้เจอกับมิลิมให้ดีโน่ฟัง เป็นความในใจที่พูดได้เพราะมิลิมไม่อยู่ที่นี่ ผมแฉเรื่องปวดหัวที่ได้รับจากมิลิมช่วงนี้ให้ดีโน่ฟังแบบหมดเปลือก ไหนๆแล้วก็เล่าเรื่องที่เวลโดล่าทำ จากนั้นก็ถามดีโน่ว่าคิดว่าแบบไหนโหดร้ายกว่า ผมเล่าเรื่องมากมาย ส่วนดีโน่ที่ได้ฟังก็ดูจะช็อกไป ฟังไปได้ครึ่งทางก็เหมือนจะไม่รับรู้แล้ว ผมอยากจะถามสักหน่อยว่า คิดว่ามิลิมกับเวลโดล่าฝ่ายไหนโหดร้ายกว่ากัน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบ ระหว่างที่เป็นเช่นนั้น ผมก็พาดีโน่มาจนถึงสถาบันวิจัยจนได้ พอกวาดสายตามองด้านใน ก็เจอเวลโดล่าที่เพิ่งพูดถึงกำลังช่วยงานลามิลิสอยู่วุ่นวาย วันนี้ก็เหมือนจะตั้งใจทำงานกันดีแฮะ ถึงจะโดนลามิลิสจิกหัวใช้เป็นทาส แต่ก็เป็นมังกรที่เอาการเอางานผิดคาด ว่าเวลโดล่ากำลังทำงานอย่างนั้นเหรอ เนอะ บอกแล้วไง ถึงเวลโดล่าจะบ่น แต่สุดท้ายก็ช่วยลามิลิสอยู่ดี ไม่รู้ว่าเพราะเขาเรียกว่าอาจารย์ เลยไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ดีหรืออย่างไร เวลโดล่าถึงได้ค่อนข้างยอมลามิลิส คำขอของผมก็เหมือนกัน สุดท้ายก็ยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่ดี แล้วยิ่งถ้ายอสักหน่อยก็จะยิ่งง่าย บางทีผมก็เลยเรียกเขาว่าคุณมังกรใจง่าย กระทั่งเบสเตอร์ที่น่าจะกำลังสร้าง Elemental Colossus ที่ชั้น เก้าสิบห้า ก็อยู่ด้วย เพราะคนไม่พอก็เลยให้ความสำคัญกับคำขอของผมกันก่อนหรือไงนะ ลามิลิสกับเวลโดล่ายิ้มชู้ร้ายกันด้วยท่าทางสนุกสนาน แต่เบสเตอร์กลับเซื่องซึมไม่ร่าเริงเลย ชักจะห่วงนิดๆแล้วล่ะสิว่าไม่เป็นไรแน่หรือ ดีจ้า เป็นไง การวิจัยคืบหน้าบ้างไหม ผมทักทายเล็กน้อยพลางเข้าไปด้านใน เบสเตอร์หยุดมือที่กำลังเขียนเอกสาร พอเห็นผมแล้วก็ลุกขึ้น แหมแหมท่านลิมูรุ อ่า ตามสบายเถอะ แล้วเนี่ย ไหวไหม ดูแล้วเหมือนหนักเอาเรื่องอยู่นะ ก็อยากจะตอบว่าไหวอยู่หรอกนะครับ แต่ว่าที่นี่ดันทำการวิจัยไม่ดีต่อหัวใจกัน หืม ท่าทางลำบากใจที่จะพูดแฮะ ผมคิดจะถามเบสเตอร์กลับไปอีก แต่เวลโดล่ากลับเข้ามาคุยด้วยก่อน โอ้ ลิมูรุเอ๋ย ข้าเองก็มาช่วยตรงนี้เหมือนกัน เพราะลามิลิสยืนกรานขอให้ช่วย ก็เลยช่วยไม่ได้นะนะ ช่วยได้มากเลย อันที่จริงเหมือนจะขาดคนอยู่น่ะ การวิจัยของผมถือว่าเป็นความลับสุดยอด เลยเรียกคนจากชั้น เก้าสิบห้า มาไม่ได้ มีเพียงคนที่ไว้ใจ ไม่ใช่สิ อยากให้เห็นแค่คนที่จะไม่เอาไปบ่นมากกว่า เพราะต้องเตรียมหุ่นยนต์จำนวนมาก เอาไปให้พวกเดมอนใช้สิงนะสิ ก่อนจะมองว่าเป็นการวิจัย คนเขาจะมองว่าเป็นภัยคุกคามด้านการทหารเอา ประเทศอื่นคงไม่ยอมอยู่เฉยกันแน่ ยะโฮ ลิมูรุ รออยู่เลย ได้อาจารย์มาช่วย เลยสบายขึ้นหลายอย่าง แต่ว่าแต่ว่าก็อยากให้ช่วยรีบหาคนมาเพิ่มนะ กะแล้วว่าต้องพูดแบบนี้ วันนี้เลยพาผู้ช่วยมาแล้วล่ะ ลามิลิส เธอเองก็น่าจะรู้จักใช่ไหม คุณดีโน่ที่เป็นจอมมารเหมือนพวกเรา จะมาช่วยงานตั้งแต่วันนี้ไป วานอะไรอะไรเขาได้เลยนะ ดีโน่ไม่มีความรู้วิชาการ แต่พวกงานใช้แรงงานก็น่าจะไม่มีปัญหา เดิมทีมือสมัครเล่นคงช่วยในการค้นคว้าวิจัยไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเต็มที่ก็คงให้ช่วยแบกของเก็บข้อมูลอะไรเทือกนี้ แต่ว่าก็อยากได้คนช่วยงานง่ายๆแบบนี้แหละ ผมน่าจะมีประโยชน์พอควร ดีโน่มองไปรอบๆด้วยความตื่นตาตื่นใจ พอผมแนะนำเขาก็กล่าวทักทาย ชื่อดีโน่คิดว่าพวกเจ้าน่าจะรู้อยู่แล้ว ว่าเป็นหนึ่งในจอมมารถึงจะไม่อยากทำงาน แต่ก็จะช่วยอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็แล้วกัน ฝากตัวด้วยนะ จะว่าอย่างไรดี เป็นคำทักทายที่ไม่มีใจจะทำเอาเสียเลย แต่ก็ไม่มีปัญหา ตราบใดที่เขายอมช่วย พอทักทายกันเป็นพิธีแล้ว เบสเตอร์ก็บอกเหตุผลที่มาที่นี่ และสถานการณ์ที่ผ่านมาให้ฟัง ที่เบสเตอร์มาอยู่ที่นี่ ที่สถาบันวิจัยชั้นที่หนึ่งร้อย เป็นเพราะลามิลิสไปลักพาตัวมาจริงๆด้วย เป็นไปตามคาด เพราะคนไม่พอเลยให้เบสเตอร์หยุดงาน แล้วให้ความสำคัญกับงานวิจัยของผมก่อน ดูเหมือนลามิลิสจะบังคับมาโดยไม่สนใจความสะดวกของเบสเตอร์ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้แหละนะ เพราะอยากได้คนที่ทำงานละเอียด อย่างการจัดเอกสารไม่ก็รวบรวมข้อมูลนี่นา เบเลตต้าก็ถนัดใช้แต่แรง คุณเทรนี่ก็ต้องดูแลเขาวงกตและก็ดูแลลามิลิสด้วย เวลโดล่าดูเหมือนจะไม่ยอมช่วยงานทำนองนี้เลยแม้แต่น้อย แล้วตอนนั้นก็เห็นว่าไปสะดุดตากับเบสเตอร์เข้า แล้วแบบนี้ Elemental Colossus ไม่เป็นไรเหรอ อืม ก็คงไม่ค่อยดีหรอก แต่เดี๋ยวพองานนี้เสร็จ พวกน้องสาวของเทรนี่จังก็จะมีร่างกายกันแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นไว้ค่อยไปพัฒนาต่อตอนนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาหรอก อย่างนี้นี่เอง คิดแบบนั้นก็สมเหตุสมผล ลำบากแย่เลยนะเบสเตอร์ พอทักแบบนั้นเบสเตอร์ก็เหมือนจะทำใจ แล้วยิ้มเหมือนเด็กๆออกมา แม้ตัวข้ายังอาวรณ์กับการทำทหารเกราะเวทมนต์ให้สมบูรณ์อยู่ แต่ว่าการวิจัยทางนี้มันก็ ท่าทางเบสเตอร์เองก็น่าจะรู้สึกสับสน ความรู้สึกที่อยากบ่นกับความรู้สึกดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในการวิจัยนี้ เบสเตอร์กำลังขัดแย้งในฐานะนักวิจัยอยู่ และความขัดแย้งตรงนี้ก็ดูเหมือนจะทำให้เบสเตอร์เติบโตขึ้น อย่างเมื่อครู่ถึงจะตกใจที่ได้รู้ว่าดีโน่เป็นจอมมาร แต่ครู่เดียวก็กลับมาเยือกเย็นได้ ดูเหมือนจะตกใจกับอะไรๆมากเกินไป จนหัวใจเลิกหวั่นไหวไปแล้ว เขาเป็นคนที่มีความสามารถ ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะอยากทุ่มเทกับการวิจัยของตัวเอง แต่ท่าทางจะไม่ใช่แบบนั้น และที่ทำให้เบสเตอร์หมดแรง ก็มีเนื้อหางานวิจัยเป็นเหตุ อยากจะขอทำการวิจัยนี้ต่อให้ได้ครับ ข้าต้องการเห็นร่างกายที่ท่านลิมูรุตั้งใจจะสร้างขึ้นมานี้เสร็จสมบูรณ์ด้วยตาของตัวเอง ทุกวันมีแต่เรื่องแปลกใหม่น่าตกใจ จนแทบจะเสียดายเวลานอนเลยครับ จากนั้นก็ขอผมโดยไม่ปิดบังความตื่นเต้น ดูเหมือนที่เบสเตอร์อ่อนแรงจะเป็นเพราะนอนไม่พอแฮะ จะใช้เวทมนต์ refresh ฟื้นฟูร่างกายมันก็ได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้ครอบจักรวาล ไม่ควรจะไม่หลับไม่นอน อย่างน้อยก็ต้องพักผ่อนขั้นพื้นฐานบ้าง ดังนั้นผมจึงบังคับให้เบสเตอร์พักผ่อน ดีโน่มาเป็นผู้ช่วยได้จังหวะพอดี ก็เลยให้ดีโน่ทำงานจิปาถะระหว่างที่รอเบสเตอร์ไปนอน และด้วยเหตุนี้ก็เลยให้เบสเตอร์อธิบายเนื้อหางานให้ดีโน่ฟัง ถ้าสนิทกันได้ก็ดีสิ เบสเตอร์อธิบายอย่างไหลลื่นโดยไม่แสดงอาการตื่นกลัวแม้อีกฝ่ายจะเป็นถึงระดับจอมมาร ถ้าอย่างนั้นท่านดีโน่อาจจะเร็วไปสักหน่อย แต่ขอให้ท่านช่วยงานข้าทีนะครับ เอ๊ะ อย่ามาเอ๊ะสิครับ เอ้า เวลาเป็นเงินเป็นทองนะครับ แต่ว่าข้าเป็นจอมมารนะ แล้วไง แล้วไงเนี่ยนะ เบสเตอร์ถอนหายใจดังฟู่ แล้วก็มองดีโน่ด้วยสายตานิ่งๆ ฟังนะครับ เรื่องนี้จะเป็นจอมารหรือไม่ก็ไม่เกี่ยว ดูซะสิ ขนาดท่านเวลโดล่าหรือท่านลามิลิสก็ยังทำงานกันอย่างสนุกสนานเลย เห็นไหมครับ เออ มันก็เหมือนจะใช่อยู่หรอกนะ ดีแล้วครับที่เข้าใจ เอ้า มาเริ่มกันเถอะครับ ครับ แกร่งมากเลย เบสเตอร์ ผมแอบดูท่าทีอยู่นิดหน่อย แต่เหมือนจะไม่เป็นอะไรแฮะ ก็เลยฝากฝังไว้ได้อย่างสบายใจ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องผลการวิจัยที่ค้างคาอยู่ ถึงเดียโบจะเป็นคนขอมา แต่ให้สร้างหุ่นยนต์พันตนนี่ก็สาหัสเอาการอยู่นะ เคยคิดว่าจะสร้างตุ๊กตาจากเหล็กกล้ามนตาเหมือนของเบเรตต้า แล้วให้ลาฟาเอลสร้างรุ่นผลิตจำนวนมากออกมา แต่ถ้าทำแบบนั้นมันก็ไม่มีความหมาย แต่อย่างไรก็ตามจะให้มานั่งทำมือทีละตัวมันก็ไม่ใช่ ตรงจุดนี้เองที่ผมนึกแผนการสุดยอดออกมาได้ นั่นก็คือสถานที่ที่สามารถผลิตออกมาจำนวนมากได้ ที่ที่ผมเตรียมขึ้นมาคือแคปซูลกระจกเสริมแกร่งโปร่งใส ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตร และสูงถึงสามเมตร ชื่ออย่างเป็นทางการของมันก็คือ แคปซูลเพาะเลี้ยง มีวัตถุประสงค์เพื่อเลี้ยงพวกอสูรเอาไว้ด้านในตรงตามชื่อ ด้านในแคปซูลจะเต็มไปด้วยสารละลาย ซึ่งนั่นเป็นน้ำที่เอามาจากทะเลสาบใต้ดินของถ้ำปิดผนึก ที่ผมเอาเข้าไปไว้ในกระเพาะ ด้วยความที่มีแก่นเวทเข้มข้นสูงเจือจางอยู่ในปริมาณมาก จึงมีชื่อเรียกว่าวาลีเวท เป็นของแสนสะดวกที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งช่วยเจือจางและเร่งสรรพคุณของยา แคปซูลเพาะเลี้ยงจะมีช่องบรรจุแก่นเวท จึงสามารถเติมแก่นเวทลงไปได้ จากนั้นก็จะทำการปรับระดับความเข้มข้นของวาลีเวท แล้วเร่งการเจริญเติบโตของอสูร ถ้าความเข้มข้นของวาลีเวทลดลง แก่นเวทก็จะเติมเข้าไปเองโดยอัตโนมัติ แล้วกลไกจะรักษาสภาพไว้ในระดับหนึ่ง แคปซูลเพาะเลี้ยงที่เตรียมไว้มีจำนวนมากถึง หนึ่งพัน หลังเตรียมการเรียบร้อยแล้ว ผมเกิดนึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าจะทำขนาดนี้ล่ะก็ สู้นั่งทำตุ๊กตาเป็นพันตัวไปเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ แต่คิดแบบนั้นไปก็ป่วยการ สิ่งสำคัญคือความโรแมนติกต่างหาก ระหว่างที่เตรียมการก็คึกคักดีด้วย ผมไม่นึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย ณ ลานกว้างที่มีแคปซูลเพาะเลี้ยงตั้งเรียงราย เป็นภาพที่ดูงดงามมาก การจะเพาะเลี้ยงอสูรจำเป็นต้องมีเงื่อนไขจำเพาะ เรื่องนี้เพิ่งค้นพบในการวิจัยได้ไม่นาน ไม่ว่าจะเติมแก่นเวทด้านในแคปซูลเพาะเลี้ยงให้เข้มข้นแค่ไหน ก็ไม่สามารถให้กำเนิดอสูรขึ้นมา แต่ว่าถ้าผสมส่วนผสมบางอย่างลงไป ก็จะทำให้เกิดอสูรที่เกิดจากการเติบโตของส่วนผสมดังกล่าวได้ จะอธิบายให้เห็นชัดเจนขึ้นก็แล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเอางูใส่ลงไปในแคปซูลเพาะเลี้ยง งูตัวนั้นจะตายเพราะแก่นเวท แต่ว่าซากของมันก็จะละลายผสมเข้ากับวาลีเวท แล้วเกิดใหม่กลายเป็น Tempest Serpent อสูรพิษวายุ จู่ๆก็สร้างอสูรแรงเอลบขึ้นมาได้เลย คงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมว่าแคปซูลเพาะเลี้ยงนี่เป็นของที่สุดยอดแค่ไหน ด้วยเหตุนี้ อสูรที่เกิดขึ้นจากแคปซูลเพาะเลี้ยงก็พิสูจน์แล้วว่าแข็งแกร่งกว่าอสูรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่รู้ว่าพอรักษาระดับความเข้มข้นได้มากกว่าปกติหรืออย่างไร ถึงได้เกิดมามีร่างกายที่แข็งแกร่งทนทาน เพียงแต่ว่าก็มีบางตัวเหมือนกันที่ร่างเนื้อสลายตายไปในทันที จะปลอดภัยหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังคงขึ้นอยู่กับดวง ยังต้องปรับปรุงอยู่อีกมากก็จริง ผมตั้งใจจะใช้คุณสมบัติตรงนี้สร้างหุ่นยนต์พันตัว แล้วนี่คืบหน้าไปยังไงบ้าง ราบรื่นดี แล้วก็นะ ทางข้าเองก็วิจัยคืบหน้าไปเยอะเหมือนกัน โห น่าตื่นเต้นจัง แล้วว่าแต่นั่นมันอะไรนะ ผมมองสิ่งที่ลอยอยู่ด้านในแล้วแทบจะสำลักออกมา มีของที่สุดยอดเกินความคาดหมายไปมากอยู่ในนั้น ที่ผมคิดไว้ก็คือ สร้างโครงกระดูกขึ้นด้วยเหล็กกล้ามนตา จากนั้นเอาไปแช่ในสารเพาะเลี้ยง ถ้าทำแบบนั้น กระดูกจะกลายเป็นสื่อกลาง แล้วกลายเป็นโครงร่างของโบนโกเลม ตุ๊กตามารกระดูก กระดูกเป็นของที่ทำขึ้นมา โอกาสที่ร่างเนื้อแตกสลายจึงต่ำ และมันไม่มีวิญญาณสถิต แก่นเวทในน้ำเพียงแค่กลั่นตัว เมื่อจับกับกระดูกแล้วก็ไม่น่าจะมีสติสัมปชัญญะด้วย ต่างจากตอนของเบเลตต้าไม่จำเป็นต้องสร้างโครงร่างละเอียด เพราะพวกปีศาจที่นำมาสิง น่าจะใช้แก่นเวทปรับเปลี่ยนรูปร่างได้เองตามใจชอบ ทั้งที่คิดเอาไว้แบบนั้น แต่สิ่งที่ลอยอยู่ในแคปซูลเพาะเลี้ยงเป็นพัน คือโครงร่างของโบนโกเลมไม่ผิดหรอก เพียงแต่ตามส่วนต่างๆของร่างกายจะมีการดำเนินงานหลายๆอย่างเอาไว้ด้วย ที่สะดุดตาที่สุดก็คือส่วนของหัวใจ ด้านในอกมีแกนมนตาจิตวิญญาณใส่ไว้แทนหัวใจ นี่มันไอเดียข้าเอง คิดว่าถ้ามีแกนที่ทรงพลัง อสูรก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นน่ะ ลามิลิสยิ้มหวานตอบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงจะพูดเหมือนง่าย แต่การเตรียมแกนมนตาจิตวิญญาณถึงพันชิ้น ก็น่าจะลำบากอยู่นะ ถ้าเป็นผมก็สร้างได้โดยไม่เสียเวลาอยู่หรอก แต่ถ้าไม่ได้รู้สึกสนใจหรือมุ่งมั่น มันจะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากที่ไม่อยากนึกทำ เพราะฉะนั้นถึงได้เลือกวิธีที่ง่ายกว่า แต่เหมือนว่าลามิลิสจะไม่พอใจแค่นั้น ลามิลิสทำงานซ้ำไปซ้ำมาอย่างแข็งขันจนเตรียมได้ครบพันชิ้น แถมยังมีกิจิคอนวิญญาณเทียมประกอบอยู่เรียบร้อย ยิ่งไปกว่านั้นยังใช้วิทยาการสิงสถิตที่ใช้ในโฮมุนครุสมนุษย์เทียมของซาริออนอีกด้วย อย่างเบเรตต้าสามารถสิงหุ่นยนต์ที่ใช้เป็นร่างกายได้อย่างง่ายๆ แต่ว่าพวกน้องสาวของคุณเทรนี่อาจทำไม่ได้ง่ายๆแบบนั้น พอคิดแบบนี้แล้วการใช้กิจิคอนก็ถือว่าถูกต้อง เพียงแต่ทำแบบนี้จะต้องใช้เวลามาก เพราะฉะนั้นคนถึงได้ไม่พอ ความคิดของท่านลามิลิสช่างแสนวิเศษน่าสนใจมากเลยครับได้เห็นแบบนี้แล้วข้าก็อดให้ความร่วมมือไม่ได้เลย เบสเตอร์บอกด้วยสายตาเลื่อนลอย มันก็นะ มีจำนวนตั้งขนาดนี้ก็คงเก็บข้อมูลกันตาเหลือกเลยแหละ แกนมนตาจิตวิญญาณขนาดเท่ากำปั้นพวกนี้มองอย่างไรก็เป็นของดี แล้วพอเอามาประกอบกับโครงกระดูกที่ผมสร้างจึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้มากกว่าที่คาดไว้ตอนแรกมากโข บนกระดูกโลหะมีอักขระอยู่ด้วยทำให้แก่นเวทห่อหุ้มกระดูกและเริ่มมีโครงสร้างกล้ามเนื้อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา รู้สึกเหมือนได้เห็นกระบวนการกำเนิดปีศาจโดยละเอียด อย่างนี้นี่เองเบสเตอร์ถึงได้เสียดายเวลานอนสินะ เป็นไงน่าสนใจใช่ไหม ฮ่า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 แค่ได้เห็นริมูรุทำหน้าแบบนั้นก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าแล้วล่ะลามิลิสกับเวลโดล่าทำท่าทางดีใจ เออมันก็น่าสนจริงๆนั่นแหละนี่น่ะเป็นไอเดียของลามิลิสจริงๆเหรอ แหงอยู่แล้วสิเป็นไงเป็นไงล่ะ ลามิลิสตะโกนพลางยืดอกอย่างโอ้อวด อืมก็ยืดได้แหละเพราะนี่มันสุดยอดจริงๆมองเผินๆลามิลิสดูเหมือนจะเป็นคนติ๊งต๊องแต่ที่จริงแล้วเป็นคนหัวดีเหมือนจะเชี่ยวชาญวิศวกรรมจิตวิญญาณแล้วก็กำลังศึกษาศาสตร์เวทมนต์แถมยังแวะไปชั้น เก้าสิบห้า บ่อยๆด้วยและด้วยความที่อยู่มานานเธอจึงแตกฉานเรื่องกฎฟิสิกส์ อาจจะดูผิดคาดแต่ก็มีคุณสมบัติของนักวิจัยพร้อมสรรพ อย่าปล่อยให้รูปลักษณ์ภายนอกหลอกเอาเชียว แหมอันนี้สุดยอดจริงๆนะที่ต้องทำทั้งหมดนี่คงลำบากน่าดูละสิ ก็นะไม่ได้เป็นตุ๊กตาข้อต่อแบบเบเรตต้าแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่ตุ๊กตาที่มีแค่โครงกระดูกก็จริง แต่คิดว่าถ้าทำหัวใจเทียมให้ได้แก่นเวทในแคปซูลน่าจะซึมซาบลงไปได้ดีเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้มีพลังงานมากๆได้นะ ผมพยักหน้างึกงักให้กับลามิลิสที่อธิบายได้อย่างหนักแน่น ก็จริงอยู่ที่ถ้าทำได้แบบนั้นก็น่าจะสร้างร่างเนื้อที่แข็งแกร่งกว่าที่ผมคิดไว้ขึ้นมาได้แถมยังมีแบบก้าวกระโดดด้วย ระหว่างมองดูสิ่งนั้นที่ลอยอยู่ในแคปซูลเพาะเลี้ยงก็ลองจินตนาการถึงความสามารถของมันดูเป็นไปได้ว่าอาจมีพลังระดับสูงแม้แต่ในหมู่แรงเอด้วยกันแถมยังตั้งพันตน อุตส่าห์เตรียมแกนมนตาจิตวิญญาณกับกิจิคอนไว้ตั้งขนาดนั้นผมขอชมว่าสุดยอดจริงๆจากก้นบึ้งของหัวใจเลย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในบทที่สองพวกพ้องใหม่ พาร์ทที่สองแคปซูลเพาะเลี้ยงอสูร คำสัญญาที่จอมาลิมูรุให้ไว้กับเดียโบกำลังเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าที่คิด รีบกลับมาสักทีเถอะเดียโบ ไม่ใช่แค่จอมาลิมูรุแต่มีคนที่รอการกลับมาของนายมากเหลือเกิน สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ